five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาสร้างช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาทีด้วยกันครับ
การเปลี่ยนแปลงเป็นทั้งวิกฤตและโอกาสสำหรับคนทำงานเพราะภาคธุรกิจในวันนี้กำลังเปลี่ยนสู่เกมชนิดใหม่ที่เล่นยากขึ้น สนุกและท้าทายมากขึ้น ทางเลือกของเราจึงเป็นการพัฒนาทักษะใหม่เพื่อเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งในเกมธุรกิจนี้ และหากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับประเทศไปให้รอด การพัฒนาทักษะใหม่แค่คนใดคนหนึ่งคงไม่เพียงพอ ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่ กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ที่ช่วยสร้างโอกาสใหม่ในเกมธุรกิจโลก เพิ่มทักษะด้านการสร้างสรรค์ในโลกออนไลน์ ที่จะเปลี่ยนประสบการณ์เป็นบทเรียนสนุกๆ ของโลกครีเอเตอร์ โดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เวลา หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ mission to the moon dot co.
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เราเอาบทความที่มีชื่อว่า five clear signs you are growing into person you always wanted to be ของ Michael Lim มานะฮะ ก็เป็นสัญญาณว่าคุณมาถูกทางแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกหรือว่ากำลังทำอยู่นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองนะฮะ ก็คือว่าไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่ว่าเราเปรียบเทียบตัวเองกับความก้าวหน้าของเราเมื่อวานนี้เมื่อเดือนที่แล้วต่างๆนานาเหล่านี้ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยมากเลยนะว่าการที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเราเองนี่แหละเป็นต้องใช้คำว่าเป็นเป็นการเปรียบเทียบที่ที่ healthy นะฮะเราก็จะทำให้เราเติบโตได้อย่างแท้จริงนะครับ ข้อที่สองนะครับเอ่อสิ่งที่คุณทำนะฮะสิ่งที่คุณทำเนี่ยสิ่งดีๆที่คุณทำเนี่ยนะฮะมันเริ่มมีความสม่ำเสมออ่านะฮะคือมันเกิดขึ้นอย่างแบบไม่ต้องออกแรงอะไรเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ทำอยู่ทุกวันไปเรื่อยๆเช่นสมมุติว่าคุณเริ่มอ่านหนังสืออยากจะอ่านหนังสือเยอะขึ้นปีนี้แล้วก็อ่านอยู่ตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเอออ่านมาได้ต่อเนื่องกันเป็นเดือนๆละนะฮะเกือบทุกวันเลยไม่มีขาดนะฮะนี่แหละก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนอีกอันนึงนะครับ หรือว่าคุณเริ่มกินอาหารที่ดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออตอนนี้ก็กินอาหารแบบไม่อยากไปกินอาหารอ้วนๆเหมือนเดิมอีกแล้ว นะฮะหรือว่าคุณออกกำลังกายเยอะขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ consistency is the key นะฮะ ในประโยคนึงที่อยู่ในบทความนี้ผมชอบเขาบอกว่า the consistency of action beats the intensity of action แปลว่าถ้าสมมติว่าให้เลือกระหว่างออกกำลังกายวันหนึ่งสามชั่วโมงเลยเนี่ยนะครับออกกำลังกายหกวันวันละครึ่งชั่วโมงในระยะยาวเนี่ยจะดีกับคุณมากกว่าแล้วก็จะมันจะ คล้ายๆกับว่าสามารถรักษาโมเมนตัมไว้ได้นานกว่าด้วยนะฮะ ข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าคุณต้องการที่จะสร้าง ความพึงพอใจที่เกิดขึ้นในระยะยาวไม่ใช่ของที่เกิดขึ้นที่พึงพอใจเดี๋ยวนี้นะครับคำว่า instant gratification คือพึงพอใจเดี๋ยวนี้ นะฮะ James Clear เขาบอกว่า changes that seem small and unimportant at first will compound into remarkable result if you um willing to stick uh, with them for years นะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะสร้างการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตคุณเนี่ยมันจะอาจจะต้องทำให้คุณต้องทิ้งความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆบางอย่างในชีวิตบ้างนะครับเพื่อที่จะ เอาโมเมนตัมของ long term ถ้าเกิดใครยังจำได้นะไอ้เรื่องเอ่อ marshmallow test นะฮะที่เขาเรียกว่า delay gratification คือ เก็บความพึงพอใจไว้ที่หลังเนี่ยจะช่วยคุณประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะฮะคุณ เรียกว่า เลือกสิ่งแวดล้อม อย่างมากนะโอ้อันนี้สำคัญจริงๆนะครับเขาบอกว่า เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะมาเมล็ดพันธุ์ดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ดีเนี่ย บางทีมันก็ไม่โตนะฮะเมล็ดพันธุ์กลางๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมดีมันจะโตยิ่งมากกว่านะครับสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะฮะ social environment นะฮะนี่คือคนที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยนะครับนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ physical environment นะฮะเอ่อคุณทำอะไรบ้างวันหนึ่ง นะฮะ เอ่อ psychological environment นะฮะคือสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันฉันเป็นคนยังไงฉันรู้สึกยังไง ฉันคิดยังไงกับเรื่องนู้นเรื่องนี้อันนี้คือเป็น self talk ต่างๆนานาพวกนี้ สิ่งแวดล้อมสามสิ่งนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเป็น เอ่อตัวชี้วัดหรือว่าตัวทำนายนะครับ ชีวิตของคุณที่ชัดเจนที่สุดข้อสุดท้ายบอกว่า คุณให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะฮะแล้วก็ให้มันอยู่ใน top priority เสมอนะครับนี่ก็คือห้าสัญญาณนะครับว่าคุณกำลังมาถูกทางกับชีวิตคุณละนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที